สวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนทุเรียนนะครับพามาอยู่ที่ตำบลพงตะเอี่ยมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับพามาดูสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับสองไร่สาสิบเก้าตารางวานะครับก็จะติดถนนลาดยางเลยนะครับหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรนะครับพอจะกว้างก็แต่นะครับเสาแดงๆเลยนะฮะ ย่ามาถึงกอไผ่าานี่นะครับนักฟางประมาณห้าสิบเมตรครับ mm. รีล้วก็จะมีทุเรียนที่มีเล็กมีใหญ่นะครับตอนนี้ก็กำลังให้ผมไปดินเลยนะครับ, mm. รบเรียนกำลัง มีผลแล้วนะฮะมิตรเดียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับมีต้นที่ทได้ผลดิแล้วประมาณสี่ต้นนะครับพื้นที่โดยรอบนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปลี่ยวนะครับมีบ้านคนรอบเลยฮะเข้าจากถนนเส้นสามที่สี่มาประมาณ สองกิโลเมตรนะครับเดินทางสะดวกมากเลยเปิดขายอยู่ที่สองล้านเก้าแสนก้าหมื่นบาทนะครับราคานี้สมารถคุยเจรจาก็จะของได้เลยนะครับับเคก็จะมีคันนะฮะทำเป็นคันไว้วางระบบ น้ำระบบไฟไว้ให้ใหเ,รเรียบร้อยแล้วนะครับทุเรียนประมาณห้าสิบต้นนะครับตอนนี้ก็จะลูกเริ่มเโตแล้วนะครับซื้อตอนนี้ก็ได้ผลผลิตเลยนะครับมีกำลังมีลูกเลยทุเรียนนี่ครับอีกกมีบ่อน้ำส่นตัวนะฮะบ่อน้ำนะครับ มีรูบน้ำรูปไฟเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ติดบ่ายยางด้วยนะครับผมจากเห็นดินที่ถมไว้นี่ฮะจะกล่องได้ทำการถมแต่งเติมครับส่วนให้แดูสว,วยนะครับที่ไดยรอบก็มีเพื่อนบ้านไม่เปรี่ยวนะครับเอกสารสิทธิ์นี่เป็นฉนวดคุดแดงนะครับนอสสี่จอนะครับ เหมาะสาหรับท่านทีกาลังหาสวนแปลงเล็กๆนะครับไม้กระเสียนไม่ใหญ่นะครับแปลงไม่ใหญ่หนีตูเรียนได้ผลผลิตแล้วอยู่แลงง่ายนะครับแปลงเล็กนะครับตูเียนก็ได้ผลผลิตแล้วประมาณสี่ต้นนะครับเป็นต้นใหญ่ทีเ่เหลยอก็เป็นตุเรียนประมาณสองปีนะสองปีกว่าๆเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ นะเราจะทำคันไว้นะทำรางำรางนี้จะมีน้ำช่วงหน้าฝนนะครับกล่องไ้ทำหน่ทอฝั่งไว้ด้วยนะครับเหีียวเลยครับพล,ลังนี่หน้าน้ำมามเป็นขวน้ำท่วมเลยนะครับ วางระบบในะเรียบร้อยแล้วนะครับฝังท่อเอกสารสิ่งษษเป็นฉนวนคุดแดงนะครับเราถอดที่จอนะพร้อมอู่เลยนะฮะเอาจบเป็นที่ได้รอบนะครับ Good